สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับร้านจงเจริญเซลล์แอนด์เซอร์วิส วันนี้นะคะเราจะมาแชร์หรือว่ามานำเสนอวิธีการติดตั้งเครื่องซักผ้าให้กับเพื่อนๆกันค่ะ และนี่คือ list สิ่งของทั้งหมดนะคะที่เราจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการติดตั้งค่ะ มาเริ่ม unbox กันเลยค่ะ เพื่อป้องกันความเสียหายของเครื่องซักผ้าระหว่างขนส่งนะคะ ทางโรงงานจึงทำการล็อกมอเตอร์ทั้ง 4 จุด ให้ใช้คีมถอดเกลียวออกทั้งหมด 4 จุดได้เลยค่ะ แล้วก็นำฝาครอบนะคะ มาครอบปิดรูไว้ก่อนค่ะ ทั้งหมด 4 จุดเช่นกัน ระวังอย่าให้ตัวท่อระบายน้ำบิดเป็นเกลียวด้วยนะคะ เมื่อเริ่มติดตั้งเครื่องซักผ้านะคะ การปรับระดับของตัวเครื่องซักผ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเครื่องซักผ้าถูกติดตั้งแบบไม่สมดุล จะทำให้เกิดความผิดปกติตอนใช้งานได้ค่ะ เช่น มีอาการสั่น หรือเกิดเสียงดังระหว่างใช้งาน หมุนขาปรับระดับด้านล่างตามเข็มนาฬิกา เพื่อยกตัวเครื่องซักผ้าขึ้นค่ะ ใต้เครื่องซักผ้าทั้ง 4 มุมจะต้อง balance กันนะคะ ความชันจะต้องไม่เกิน 1 องศาเท่านั้นถึงจะเรียกว่า balance ค่ะ เพื่อตรวจสอบว่าเครื่องซักผ้าได้ถูกติดตั้งอย่างสมดุลแล้วหรือยัง ให้ทดลองด้วยการโยกเครื่องซักผ้าแบบทะแยงมุมทั้ง2มุม แล้วดูว่าเครื่องซักผ้ามีการเอียงตามแรงโยกหรือไม่ เมื่อมั่นใจว่าเครื่องซักผ้าถูกวางได้อย่างสมดุลแล้ว ให้หมุนน็อตล็อกทวนเข็มนาฬิกาและขันให้แน่นค่ะ ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าการยกตัวขาปรับระดับโดยไม่จำเป็น อาจทำให้เครื่องซักผ้าเกิดอาการสั่นและผิดปกติได้เหมือนกัน วิธีการติดตั้งตัวแผ่นกันลื่นค่ะ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราอยากจะใช้แผ่นกันลื่นหรือว่าไม่อยากจะติด แต่ว่าถ้าทางลูกค้ามีการติดตั้งเครื่องซักผ้าบนพื้นผิวที่ลื่นเนี่ย อาจทำให้ตัวเครื่องซักผ้าเคลื่อนที่ได้เนื่องจากการสั่นสะเทือนที่มากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีพื้นที่ลื่นเนี่ย แนะนำให้ติดตั้งแผ่นกันลื่นไว้ใต้ขาปรับระดับของเครื่องซักผ้าจะดีกว่านะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทำความสะอาดพื้นตรงที่เราจะติดตัวแผ่นกันลื่นก่อนค่ะ เช็ดให้แห้งอย่าให้พื้นชื้นเลยนะคะ เพราะว่าถ้ายังมีความชื้นเหลืออยู่เนี่ย ตัวแผ่นกันลื่นก็อาจจะเคลื่อนที่ได้ค่ะ หลังจากที่ได้เช็คแล้วว่าเครื่องซักผ้าได้ถูกวางอย่างสมดุลแล้ว ให้วางด้านที่มีกาวของแผ่นกันลื่นลงบนพื้นนะคะ ให้ติดตั้งแผ่นกันลื่นไว้ที่ใต้ขาหน้านะคะ จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเลย